ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
เวลาที่ให้วาดมืออย่างนี้เพราะว่าปอดเราอยู่สองข้างค่ะคุณผู้ชมเวลาเราหายใจเข้าวาดมือขึ้นอย่างเงี้ยเราจะสามารถหายใจเข้าได้เต็มปอด
อ
มันจะเต็มื
ม
แล้วหายใจออกเนี่ยมันจะสบายเวลาลงเนี่ยให้ลงอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าปวดไหล่
ที่บอกว่าติดสะบักกันสะบักจมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะคะ อ่ะ ประสานมือมาด้านหน้า
อย่างท่านี้นะคะคุณผู้ชม
หายใจเข้าหนึ่งครั้งหายใจออกดึงมือไปด้านหน้าก้มหน้าลงโก่งหลังให้มากที่สุดและดึงหัวไหล่ไปด้านหน้ายืดเองเห็นไหมคะรู้สึกไหม
อืม
หายใจเข้าออกค้างไว้โก่งหลังโก่งหลังให้มากที่สุด
โอ้ย
ยืดเบาๆยืดเบาๆสมมุติว่า10วินาทีนะคะจำไว้นะคะเราจะนับ10วินาทีสมมุติว่า10แล้วหายใจเข้ายกตัวขึ้นอย่างนี้ยกตัวขึ้น พยายามให้แขนอยู่หลังใบหูเงยหน้าขึ้นมองเพดานหายใจเข้าออกค้างไว้นับ1 2 3 4ทำเท่าที่ทำได้โอเคสมมุติว่า
โอ้ยมือพี่ตึงมากเลย
10 ตึงใช่ไหมล่ะ
ตึงครับ
หายใจออกวางลงหายใจออกวางลง
โอ้มือตึง
รู้สึกไหม
โอ้โหเลือดวิ่งวิ่ง
ประสานมือไว้ที่หลังประสานมือไว้ที่หลัง
วิ่ง ประสานมือไว้ที่หลัง
อย่างนี้ค่ะ
อ่าอย่างนี้
ดึงลงดึงมือลงแล้วเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าออกเป็นไงรู้สึกไหม
อือหือ
หายใจเข้าออกค้างไว้
เจอกันในห้องโยคะหน้านะครับ
หายใจออกก้มตัวลงดึงมือขึ้นทิ้งศีรษะลงดึงมือขึ้น หายใจเข้าออกค้างไว้ สมมุติว่า10วินาทีหายใจเข้ายกตัวขึ้นจริงๆมันต้องนับช้าๆนะคะ10วินาทีเวลาไปทำที่บ้านทำเองนะคะแล้วคลาย
อืม
โอเค แล้วหมุนไหล่เล็กน้อยหมุนไหล่อย่างนี้เบาๆทำช้าๆ หมุนไหล่เล็กน้อย
เฮ้ย เลือดวิ่งแล้ว
รู้สึกไหมคะแต่จริงๆมันมีอีกหลายท่ามากเลยนะ
โยคะ
มันมีอีกเยอะมันมีอีกเยอะที่จะแบบ
มีเยอะมาก
เอางี้
ที่จะ
ง่ายๆ เปิดหนังสือเล่มนี้แล้วทำตามจบ
อืม
เพราะพวกเราให้จำไม่ได้
<laughs> นั่นใช่ไหมคะลืมไปตั้งแต่แรก
หรือไม่ก็ไปเปิดใช่ไปเปิด Facebook พวกเราดู
มันมีอีกเล่มหนึ่งออฟฟิศซินโดรมลองไปดูในเล่มนั้นมันจะมีหมดเลยปวดคอปวดไหล่ปวดหลังแบบป้องกันโรคปวดคอปวดไหล่ปวดหลังอ๋อแล้วออฟฟิศใครที่อยากจะอบรมตอนนี้เล็กมีอบรมฟรีด้วยนะ12 บริษัทปีนี้นะคะอบรมทั่วประเทศ
อืม อืม
ในกรุงเทพ12บริษัทอบรมให้ฟรีเลยค่ะเงื่อนไขคือมีผู้เข้าอบรม80คนขึ้นไป ไปดูในเว็บไซต์เลย
โอ้อิ๊
เยี่ยมมากต้องขอขอบคุณแม่ในเรื่องของการให้การสอนอย่างเงี้ยเราชอบจริงๆเลยนะคะ
ว อืม
สำหรับในเรื่องของการโยคะเนี่ยคืออายุเท่าไหร่ก็ทำได้
ใช่อายุเท่าไหร่ก็ทำได้แต่ก็ต้องดูตัวเองว่าคือของเล็กเนี่ยเล็กถึงเรียกมันว่าฉัตริสาโยคะเพราะมันคือมันไม่เหมือนโยคะทั่วไป มัน
มันยังไงอะคะ
คือโยคะดัดแปลง
อืม
เพื่อคนบาดเจ็บโดยเฉพาะ
อื
คอนเซปต์นะคอนเซปต์ของฉัตริสาโยคะนะคะ
ม
แต่บางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณไปฝึกโยคะอื่นๆเนี่ยในขณะที่คุณมีข้อบกพร่องทางร่างกายเนี่ยบางทีมันจะบาดเจ็บนะ
อืม
เพราะโยคะปกติเนี่ยมันจะมีท่าที่มันหนัก
เหรอ
ใช่
เช่นมันจะมีท่าที่หนัก
ยกตัว ยกตัวเคยเจอ
บางทีทำ headstand บางทีต้องบิดตัวบางทียกตัวใช่ไหม
ยกตัวที่นั่งขัดสมาธิแล้วยกทั้งตัวขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ตรงนี้ถ้าไม่แข็งแรง
ถ้างั้นก็
คือถ้า
เนี่ยไป
ต้องดูร่างกายเราด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคุณต้องรู้ว่า
ใช่
อืม
คุณไม่มีการบาดเจ็บถ้าไม่มีการบาดเจ็บอะไรเลยเป็นคนปกติร่างกายแข็งแรงดีไปฝึกโยคะปกติได้
อือฮึ
แต่ถ้าคุณมีอาการบาดเจ็บหรือมีความเสื่อมของกระดูกหยุดไว้ก่อนพยายาม
อู้แสดงว่าโยคะนี่ก็ไปไม่ใช่ไปเรียนสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะ
ใช่มันจะมีท่าที่ทำให้บาดเจ็บ
ใช่ แต่เสียดายมากต้องคงต้องเชิญคุณเล็กมาอีกเพราะว่าคราวหน้าเนี่ยนะคะอยากจะรู้เรื่องของการโยคะหน้าอยากรู้ใช่ไหมทำอย่างไรถึงจะเป็น
อืม
baby face ได้ตลอดอันนั้นสำคัญคนนี้เขาเก่งมากค่ะในการแบบออกกำลังกายแบบ
อืม ให้หน้าเด็ก
ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะยังมีเรื่องราวกันต่อนะคะหรือว่าไปดูใน
เออน่าสนนะ
Facebook เราคร่าวๆก่อนนะคะว่าท่าต่างๆมีอะไรกันบ้างนะคะ
อือฮึ
ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่มาบอกท่าต่างๆให้กับพวกเรานะคะที่แบบช่วยได้เยอะนะแค่แป๊บๆเนี่ยยังช่วยได้เยอะเลยนะคะ
แต่น่าสนเนาะน่าสนเหมือนกันเออ
นะ ก็ไปดูได้หนังสือเล่มนี้นี่
14 ลีลาแก้ปวดหลังนะคะของ
ถูก
ใช่
พี่เล็กนะ
ต้อง
แล้ว
คะ
ค่ะคุณเล็ก ฉัตริษานั่นเองนะคะ
อันนี้หนึ่งพิธีค่ะมาฝากเราคนละเล่ม
ถูกต้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกๆวันจันทร์ค่ะเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะหรือว่าจะ Rerun ค่ะทุกๆวันพุธและวันศุกร์ในเวลาเดียวกันค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวต่อไปเนาะต้องเชิญมาอีกเนาะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีๆ
มาอีก โยคะหน้าอยากแบบสวยกับเขาบ้าง
เออใช่ใช่แน่นอนเลยนะคะวันนี้นะคะเราทั้ง3คนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ